สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับ Aiwa Variety อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นพี่วาพากินอีกแล้วค่ะ พี่วากินบ่อยเหลือเกินนะคะ ตอนนี้นะพี่ก็อยู่ที่ร้าน meltme ค่ะ ร้าน meltme เขาจะเป็นร้านที่ขายชอคโกแลตนะคะ แต่ว่าวันนี้โอ้ยอะไรติดปาก วันนี้นะคะ พี่ก็จะมากินเป็น Chocolate Cup กับช็อกโกแลตลาวาสักอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่มาแล้วค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ สวยงามดูสิ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นลาวายังไง โอ้ยไม่ลาวาแล้วอ่ะ นี่ โอ้ย ตกใจ แล้วเขาเสิร์ฟอะไรอลังการขนาดนี้ ไม่ทันได้หันมาดูนะคะ ว่าเขาเสิร์ฟอะไรเวอร์วังมากนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เขาเอามาเสิร์ฟแล้วเขาก็เอาน้ำราดลงไปนะคะ ตอนนี้มันก็เดือดค่ะ อลังการมากเลย
ในนี้มันมีตักน้ำได้
อลังการมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อยมากชอคโกแลตลาวา ข้างในเป็นไอติมนะคะ ถ้วยมันก็กินได้ด้วยนะ เอาตายหก อร่อยมาก ชอคโกแลตเวอร์ อร่อยสุดๆ อันนี้ก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก หวานจัง หวานอ่ะ ยังมีเป็นควันอยู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นบราวนี่นะคะ แล้วก็มีเป็นไอติมอยู่ข้างในนะคะ ส่วนตัวอันนี้ก็สามารถกินได้หมดเลยนะ จะไม่ออกอ่ะ ตัวแก้วมันหนามากเลยค่ะ อร่อยอ่ะ ชอบอันนี้จัง นี่นะคะ เมนูนี้นะคะ ที่พี่กิน ราคา 215 บาท แต่ว่าใช้เป็น Galaxy Gift ของ Samsung ถ้าใครมีนะ มันเหลือ 125 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ work มากๆ นี่ค่ะ มองไม่เห็น ใครมี Samsung นะคะ เข้าไปที่ Galaxy Gift นะคะ มันจะมีเมนู 5-6 อย่างที่ลดราคานะคะ เนี่ยพี่ก็ได้แบบลดราคามา work มาก กินแก้วค่ะ อุ้ยข้างล่างเป็น วิปครีมด้วย มากินขนมท่าทางเหมือนจกส้มตำเลยค่ะ ไม่ดีไม่ดี ดูไม่งาม ช้อนปาดไม่ลงอ่ะ พังพัง กินไม่ได้ ตอนนี้ถ้วยก็แตกออกมาแล้วนะคะ กินไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่ามัน กินไม่ไหวอ่ะมันเลี่ยนช็อกโกแลตมากเลยแต่ว่าอร่อยแล้วตื่นตาตื่นใจดีค่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยก็ ตื่นตาตื่นใจกับขนมวันนี้มากนะคะที่ยังไงก็ น้องๆอยากให้พี่ไปรีวิวอะไรที่ไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะเดี๋ยวพี่พาไปกินเรื่อยๆนะคะมีน้องบอกว่าให้ไปกิน โมจิหยดน้ำใช่ไหมยังหากินไม่ได้นะเพราะว่าไปแล้วเขาก็บอกว่าหมดนะคะเดี๋ยวถ้าวันไหนได้กินก็จะได้เห็นคลิปแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายค่ะ